สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาไปหาตะลุยกินร้านเด็ดร้านดัง ที่จังหวัดระยองอีกเช่นเคยนะครับ เหตุผลที่ผมมาจังหวัดระยองบ่อย เพราะว่า จังหวัดระยองใกล้บ้านผมเองนะครับ บ้านผมอยู่จันทบุรี แต่ผมมาถ่ายระยอง นะครับ นี่ครับ ท้องฟ้าใส นะฮะ เมฆสวย แต่ประเด็นคือ
ดูฝั่งนี้
วันนี้ไม่ค่อยมีแดดครับ
ฝั่งนี้
นี่ครับนี่เห็นไหม
เมฆเยอะกว่าฝั่งนู่น
อันนี้คือความเป็น วันนี้จะพามาทดสอบความสวยงามของท้องฟ้า วันนี้ผมจะไปถ่ายรายการถนัดหิวที่จังหวัดระยอง เอฟ ซี เราชมคลิปนี้นะครับ ว่าผมจะไปกินที่ไหน ไปกินร้านไหนนะครับ แต่จะคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็น ร้านอาหารนะครับ ติดทะเลสวยแน่นอน
ได้แต่มะม่วงหกล่องไป
คลิปนี้ผมก็จะอาจจะต้องมาเที่ยวปากน้ำประแสทุ่งบงทอง
อ๋อหาไว้ให้แล้ว
ตรงนี้ก็มีวัดนะฮะวัดสวยงาม
พอเจ๊กลับจากงานเลี้ยงเจ๊ก็ซื้อจากตลาดพิ้วไปให้เขา
นี่ครับ แต่ประเด็นคือ เมื่อกี้ฝนตก
เอ้ยหนู
นะฮะ น่าเบื่อมากเลยครับฝนตกอีกแล้ว
แล้วมีอะไรขายบ้างอะตอนเนี้ยเออแต่เจ๊วันนั้นเจ๊กินลิ้นจี่เจ๊น็อกเลย
นี่ครับ แต่เบื่อฝนตกนะฮะ
กินไม่ได้ปวดหัวเออวันนั้นเจ๊กินแล้วเจ๊ปวดหัว
วันนี้จะพามาเที่ยวนี่ครับ ปากน้ำประแส
ไม่มาไม่มาผิววอน้องแทน
นี่ครับ ปากน้ำประแส นะฮะ
อ๋อเออดีแม่จะได้กินทุเรียนนาที
นี่เห็นไหม
ใบไม่มีสุกเลย
มาถึงระยองต้องมาเที่ยวปากน้ำประแสครับ
One hour later.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากินข้าวที่ร้าน เจ๊หน่องซีฟู้ดนะครับ ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปากน้ำประแสนะครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่นี่ครับ ตรงนี้มีคาเฟ่
ทอดมัน
นะครับ ให้มาที่นี่เลยครับผมกับ ชุมชนปากน้ำประแสนี่ครับ วันนี้จะพามากินข้าวที่ร้านเจ๊หน่องซีฟู้ด
กลับบ้าน
นะครับ นี่นะครับถึงแล้วครับ เจ๊หน่องแซ่บเวอร์ มาถึงแล้วนะครับผมกับร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์นะครับ พิกัดนะครับอยู่ที่ปากน้ำประแส แต่ว่าที่นั่งก็มีให้ เฉพาะอ่าน่าจะเฉพาะริมน้ำ นะฮะ ดีตรงที่ได้ถ่ายวิวนะฮะริมแม่น้ำประแสนะครับ ร้านนี้ก็อยู่ที่ปากน้ำประแสนะครับ นี่ครับ แล้วที่สำคัญคือที่เนี่ยเขาก็จะมัก ออกแบบ ด้วยสไตล์ไม้
แม่หมวกแม่ แม่หมวกแม่
เก่าคลาสสิกนะฮะ นี่ครับที่ร้าน เจ๊หน่องแซ่บเวอร์นะครับปากน้ำประแส นะครับ ใครมาปากน้ำประแสต้องมากินอาหารร้านนี้ นี่ครับผมสั่งอาหารมาเลยครับ วันนี้ผมสั่ง ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานนะฮะ มันก็คล้ายกับเย็นตาโฟนะฮะแต่เป็นแบบแห้ง มันก็คล้ายกับ
อันนี้นุ้ยดูได้อะไรอ่ะ
ผัดซีอิ๊วนะฮะ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวาน นี่ครับก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวาน
มันก็น่ากินดีนะลูกนะมันมีเครื่องเติมให้เปล่า
ใช่ แต่ว่าประเด็นคือเขาไม่ได้มีเครื่องเติมมาให้ นะฮะ กินแค่เส้นใหญ่ก็คุ้มแล้ว
เป็นข้าวกระเทียมครับ
ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานอร่อย นี่ครับ
แบบมันจะตั้งแบบสวย
นี่เป็นปลาต้มสวาย
ไม่ไม่แม่นึกว่าแม่สั่งผัดเผ็ดมันเป็นต้ม
นี่ครับ อันนี้ผมสั่งเป็น หมึกชุบแป้งทอดเหมือนเอามาทอดกระเทียม
มันไปฝึกโทรศัพท์แม่บอกวันหยุดให้นั่งโทรศัพท์
แล้วก็สั่งปลา
งั้นเดี๋ยวเด็กก็ต้องโดนเรียนชั่วโมง
ตังคือผัด เผ็ด ต้องมาร้านนี้ครับ สดทอดไม่อมน้ำมัน ถูกใจก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวาน ร้านนี้ห้ามพลาดครับ
คุณป้าไปแล้วลูก
นี่ครับ อันนี้จะเป็นปลาอินทรีต้มกระวานนะฮะ นี่ครับ ปลาต้มกระวาน อืม อร่อย มาปากน้ำประแสต้องมากินข้าวต้องร้านนี้เลยครับ เจ๊หน่องแซ่บเวอร์ อาหารอร่อยทุกเมนูครับ แล้วมาร้านนี้ต้องสั่ง ก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวาน แกงเผ็ดปลาอินทรีนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยต้องสั่ง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ปากน้ำประแสครับนี่ครับผมชอบมากเลย นี่ฮะ แล้วก็มาดูบรรยากาศนะฮะ นี่คือ หมู่บ้านของ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นการขาย นี่ครับแล้วก็มีของกิน เขาเรียกว่าบ้านเก่าริมน้ำประแสนะครับ ไปละ